มันขี่สร้างว่าผ้าสร้างมาเหยียบท่อน้ำแตกอีก ผมนี่งงกับน้องผมเลยครับแต่ที่สำคัญนะน้ำแตกไม่เท่าไหร่ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อีกนะฮะจนการบอกทิ้ง น้ำมันแตกเลย น้ำมันแตกเพื่อน บอกเสเมื่อกี้สร้างไม่เห็นน้ำแตก ช้างทำหักนะครับแทนที่จะบอกพี่นะ เนียนเลยนะแหมกะให้พี่พาไปเลยนะมันไหลอยู่อย่างเงี้ยนะ โอ้โหน้องชายผมแต่ละคนนั่นละ ของแม่ไก่ของแม่ไก่มือกล้อง
บ่มี
มีดึงออกมา
นี่บ่
เออได้ละ
<laughs> อยากเพิ่มเลย เอ้ย
เฮ้ยหักแล้วมึงหักเลย
วันนี้ก็จะดูครับ เจ๊ทำก๊อกน้ำแตก อะไรครับ
เอาอุปกรณ์มา พี่น้องเอ้ย กำลังจะไป เอ่อ หาช้างนะครับ มันขี่สร้างว่าผ้าสร้างมาเหยียบท่อน้ำแตกอีก ผมนี่งงกับน้องผมเลยครับแล้วดูน้ำพุ่งอย่างแรงเลยครับ เขาทำยังไงนี่ แต่ที่สำคัญนะน้ำแตกไม่เท่าไหร่ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อีกนะฮะจนการบอกทิ้งน้ำมันแตกเลย น้ำมันแตกเพื่อน บอกเสเมื่อกี้สร้างไม่เห็นน้ำแตกแหมทำเนียนนะทำเป็นไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ โอ้
เอายาให้ตา
โบเมนบักลาวใหญ่ใส่แล้วก็เสย มารับผิดชอบเรื่องเสียกระแทนี่
ถอดกางเกงเลย
เอาเปิดกาว นั่นเอียงวนน่ะ ไปถึงมา
โอ้ เสียดายได้น้ำเลยวะ
ฮะ
เสียดายน้ำ
เสียดายน้ำ
แม่น
เอาเอาหลอมาดูดเอา
โอ้
เสียเวลาให้บอกเสียงนี่ว่ะแน่แน่เคี้ยวหักอีก เคี้ยวมาเลย ปวดสมองน้องเลยพี่น้องเลย ดูว่ะ หน้าปักแห้งเนาะ เนี่ยเลย ผู้ใดยังมาทุบไป
ตอนแรกมันไหลอะคอยเองดิ
เออ
พุ่งกระชุดเลย
ตอนแรกอะ
อืม
มึงซื้อผงมาเลย เขาเปิดหน้าหรือไม่นี่ อย่าไป อย่าไป เอาของงอมา สิบโมงจะหอดทางมือ ทำมาแล้ว ช้างทำหักนะครับแทนที่จะบอกพี่นะ เนียนเลยนะแหมกะให้พี่พาไปเลยนะมันไหลอยู่เงี้ยนะ โอ้โหน้องชายผมแต่ละคน จะไหนมันถึงอยู่ดิไปไปดึงอะไรออก
ไม่เอา
ไปดึงไอ้ไอ้การทุบไปออก
คอนคอน
นี่ต้นกล้วยสามปีท่านผู้ชม นี่ต้นกล้วยสามปีต้นกล้วยสามปีสี่ปีต้นกล้วยต้นนี้
สามปี
ไอ้ไหน
ทุบไปเดี๋ยวไอ้แดงๆอ่ะดึงออกมาเลยไอ้การทุบไปนะ นั่นแหละ ของแม่ไก่ของแม่ไก่มืดกล้อง
บ่มี
มีดึงออกมา
นี่บ่
เออได้ละ
อยากเพิ่มเลย เอ้ย
เฮ้ยหักเลยมึงหักเลย
มันบ่มี อันใดอ่ะ อันใด
เอ้ย
โคตรเสียเลยเอามือชี้ไว้ เอามือชี้ไว้ ไอ้แม่มันสีมันสีโมหัวให้ ที่น้ำไม่ใช่ป่ะแล้วถือถือเนี่ยไว้
แต่แต่ของว่าวอีกอ่ะ
โอ้ยรักเสียก็เสีย อ๋อเดี๋ยวมึงละ ผมมีเดี๋ยวพ่อ
เฮ็ดยาก
เอาเอาอ่านมา ใบตัดมา งานสั่งเลย แต่จะอยู่บอยู่เด้อเสียกมันนี่ ใบตัดดีไหมนี่ไหม เราทำให้เสร็จภายในสิบนาทีนะท่านผู้ชมคอยดูนะ
ตัวนี้ห้าทีไปแล้ว
ห้าทีไปแล้วครับผู้ชม
มีดาม มีดามมันไหวบ่หักเลย มีดาม มีจักใบซื้อมาจักใบ
ใบเดียว
ใบเดียว อย่าเฝ้าเลยใบเดียวเดี๋ยวหักหมดนั่นบ่ได้เลย โอยใจเย็นๆเรื่อยเฝ้าไว้เลย
เฮ้ยเสียงคนว่ะอีลีว่ะจานเอ็มมาจานเอ็ม จานเอ็มมา ไปไหนเอ็ม ไปไหน
เอาป้า
โอ้โกนหนวดออกว่ามันนี่ว่ะ
ว้าว ว้าวเหรอ
มันมีว้าว อื้อยังรอว่ะโกนหนวดทำไมนี่
แล้วโอ้ถอดแต่ตอนนอกรุดรุด
อยู่บ่ดอก อยู่
เลยถ้าเก่า
เรือดอกท่า ตาข้างในมันบน
ชอบคิดว่าไงเลย
อยู่แล้วอยู่อยู่ดอก
คิดว่าไง อยู่ทำเนี่ย จะไปไหนครับเนี่ยมันนี่เจ้าสิไปไหน
จะไปข้าง
ไปเบิ่งนะ
จะไปข้างหน้า
ไม่ใช่นะ
ดูมั้ง
ทำไมเนี่ยคุณไม่กวนหนวดกวนหนวดหนวดหนวดเรานี่
ฮะ
นอนนอนนอน
กดไหนกดหนวดแล้วมันขาด บาดบาดตัวเองนะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
โอ้ โอ้ฉลาดจริงๆเลย
อ๋อแต่ข้างล่างอีก
มันปุ่นออกมา
เป็นยังว่าแต่ข้างในปิดปิดว่าได้
แต่ข้างล่างอีก
เออว่ะ
โอ้บักเสีย
ปิดว่าเลย
ไม่ต้องขุดดินคุณบ่
เนี่ย เอาผ้าสีขาวพันเนาะ กาวสีขาว
พันได้สิอยู่ เขาเอาเลื่อยมาตัดแล้วโตไหม
แม่น
ฮะ
ของงอ
ฮะ
เขาเอาเลื่อยมาตัดแล้ว
เสียงอะไร
ของงอไหม
มันต้องลอยมันต้องพันมันต้องลอย
นี่เอาโอ้อย่างนี้เกี่ยวเกี่ยวเลยอะ
นี่คือคือหายเนาะที่ไหน
ก็ปิดดิ
ปิดเด้
ที่โอ้ย
แต่ข้างล่างพ่อ
เปิดเบิ่งลองเปิดเบิ่งแม่นบ่
แม่นเลยเลย
เหลือที่สิอย่างที่
เออ
เดี๋ยวมาเอาโตให้มันเร็ว โตหรอ
นิสัยของเราไม่ดีนี่
ซื้อตัวสิบบาท
นี่ดิ
ไปซื้อไปซื้อมาใหม่ฮะอาทิตย์ไปซื้อ
ว่าอะไรมีอยู่มีอยู่
ร้าน
เอากาวกาวกาวไปไหน
มันบอกได้มันใช้บ่ได้หรอก
เก้า
กาวไปไหน
เสก
เก้าพันเขตเลย
เสกมันใช้บ่ได้หรอกมันใช้แล้ว
หัวกาวไหม
ก็บอกว่ามันติดอย่าง
กาอยู่พุ่น
กาวหายไปไหน
กาอยู่
บอกว่ากาวว่าหันนี่ไหม
นี่
ที่ที่คุณ
เอาไปปิดปิดท้ายไว้
ลองซื้อไหมเลยเสกเอ้ย
สิ่ง
อันนี้ใช้บ่ได้หรอกอันเก่า
โอ้แตกคุณ
เอาคือแตก
ขาดเลยดิ
ขาดเลย
โอ้
ปลาสร้างมันเหยียบมันยังนี่สิ
ฮะ
มันดึงไอ้แท้นะ
เดี๋ยวมาขุดอันนี้ขุดท่อก่อนขุดท่อ มาก่อน
โอ้หลายชั่วโมงเลย
เอาสามแยกเลยสิ
ผู้การอยู่
สามทาง
ฮะ อยู่ครับเอาเงินไว้มันมาโตเลย ปิดน้ำไว้นี่ละคน
ใครเห็นเป็น
เป็นซื้อคอโตมากก็ต้องเป็นเลย
เหตุเป็นเบลอ
อยู่เป็นมีกาวมีนี่
ไง สามทาง
เสียเวลาดุนใดนี่
สามทางแล้วเขาง้อย เกี่ยวมาบ่บ่
นะครับท่านผู้ชม
นี้
สรุปแล้วก็ไม่เสร็จนะฮะเพราะว่าน้องชายผมนี่ทำเรื้อรังมากเลยนะครับ
ไม่ใช่ไหว
นึกว่าจะทำได้แต่ที่ไหนมันแตกจนถึงข้างในเลยนะครับแตกถึงสายเข้าไปในบ้านเลยเดี๋ยวให้
เดี๋ยวพาพาพาพวกนั้น
เกษตรการมาทำนะฮะ
พาไป
โอเคครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องพาวบานช่อง Elephant Thailand ด้วยครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์นะครับคือหนึ่งกำลังใจให้กับทำการทำน้ำบาดาลใหม่
เวลาจอดรถสาวบ้านเราอะเอ๊ะ
น้ำประปาใหม่นะครับ ดูมือไปหมดเลย
ฮะใครจอดรถ
สวัสดีครับ